สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนา ครอบครัวกะพากันซอยกันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคอกไก่ นี่ฮะก็ได้เฮ็ดได้ครึ่งหนึ่งเนาะ จริงๆ นั่นเริ่มเฮ็ดตั้งแต่เมื่อวานนี่ เพราะว่า แล้วก็ขุดหลักขุดหยังตั้งแต่เมื่อวานนี่ แต่ว่ายังบ่ทันได้ล้อม พอดีบ่าวดาวเพิ่นไปส่งเฒ่าแม่ตอนแลง ก็เลยซื้อตะข่าย ตะข่ายหรือตะหน่าง เอาสูงเอายาวกว่าเก่า เพราะว่ามันจั่งบินบ่ออกเนาะพี่น้อง ซั่นน่ะมันบินออกไปเลย ก็สูงเติบอยู่ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ครอบครัวช่วยกัน โอ้ เฮ็ดคอกขังน้องเนยบ่นี่เนาะ สงสัยอยู่ น้องเนยไปดุหลาย พ่อเข็มเฮ็ดคอกไว้เลย <laughs> ขังน้องเนยไว้เลย น้องเนยไปเที่ยวดุหลาย
ไปขังไว้จักดี
ขังมันไว้เลยบ่ ไปโลด
คือย่านแท้บอลนี่ หึ คือบ่ดึง
มันงงๆ อยู่ ทางบ่ได้แหน่คือยามแลง
มันมีน้ำบ่ น้ำ
มีหมัดล้ำอีก
อ้าว ตอกเงี้ยกี่แห่อีกได้ คือขนาด
มีคนจับ
เออ แต่มีคนจับอีก
มาตอกนะ
นี่ได้ว่านี่ได้คือบนไข่บ่
ใส่หยัง เจ้าเอียงเนี่ยไอ้นี่
ไหนนี่
เออ
โอ้ย ลักมันแห่งมันคงกว่าอีช่าง
มันแน่นจึกเลยบ่
ให้ใส่ลักอีกเด้
คอกใหญ่กว่าเก่าได้ ปีกายนี่คอกบ่ใหญ่ปานใด
เฮามาผ่าไม้
เออ น้องเนยรู้จักหมัดผู้ น่าน มาดูพี่น้อง เออ จักเม็ดก็ดาว จักเม็ดก็จะซื้อมานะ
30
30 เมตร ความกว้างบ่
ความสูง ความสูงเด้อ
ความสูง 2 ความยาว 30
ความสูง 2 เมตร ความยาว 30
ยาวปานนี้
นะ
เมตรปลายบ่ เออ กกกระทิงกก
อย่าไป อย่าไป
กกทันก็ได้ออกเนาะ
เออ ผ่าฉีดออก กะทันกะบาดมันเป็นนะ อู้ พี่น้องกินน้ำบ่ทัน กะบ่มีไผกินอีก มันส้มแฮงตัวนี้
ก็จะปักกิน
ปักถิ่มไปจากได้ห่ม
ดึงไปอีกก่อนนะ เพิ่มอีกเพิ่ม
เฮาเห็นมะกอกเขานั่นเริ่มเป็นแล้วนะ
เพิ่มอีกเพิ่มอะไรใส่จังไฟมันหมัดตรงนี้
ก็ครับ
ตอกไม้เลย เอาตอกมา
ใช้ตอกบุญอยู่ในเผา
ปลาอยู่พุ่นและเหนือพุ่น
เธอไปมัดรัดพอเข็มมาอีกแล้วคักๆแล้ว
มาหมัด
ไม่หัดตัวลูก
เออมัดก็มัด
ใช้ตอก
พูดตอกนะ
มาแล้วนี่ก็ต้องหานิ้วอันนั้นมาตอกตอกตอก
ระวังเบิด
พ่อคือว่าตัวยาวหันมาได้มาหมัดอีก ถูกเลย ไปดึงไปบ่นี่
ถอยคำเห็ดพี่น้องเลย
ตัวลูกเยอะค่ะ
นี่จากหมัดตัวหลุมอีกอยู่ ไปสิจับข้างนอกสิไปกู
สิค้างน้องเลยไว้อยู่
มาบนละตอกนี่
โมเป็นแต่อุ้ยนี่หมากบัวหมากง่ายนึงแม่นี่พอดีเลยต้นกอกนี่ดาว
ที่เอามาได้สูงของ
ได้ไม้สาวเจอเห็ดมือว่านนี่เด้
มาแช่กระตาออกจนเบิดกูก็ลืมบอก มาเห็ดออกเกี่ยงไอ้แสบเลย มันบ่เห็ดไว้เห็ดแหนมแดง แต่ก็ต่อยังก็มีแหนมแน่ก็เจ้าทั้งแหนม
เสียงแสบ
เกี่ยงผลิตเลยเห็ดเบิด
นี่มาต่อยเอาเด้อนี่นะ พอดีเลย
เอามาแซวในเนื้อจะแบบครั้งฮอดมาแซว
ไผมาหลัดอีกแล้ว
ข้าที่ดึงที่ดึงมันเอาเบิด ผมบินไปทดสอบเนี่ยอยู่เทิง
น้องเลย เบิ่งดูอีตัวนี้มันไปตรวจสอบเลยดาว
กินน้อยนะ
นี่นะ
มันบิน ปีนไปเลย
เนี่ย
มันขึ้นเขาไปใหม่พวก
ไก่น้อยกันนะ
โอ้ซุมนี้มันบ่ย่านดอก
เอามาตอกไว้พ่อตอก มีแต่ปีกเรื่องได้สองเนาะ เชื่อ
ตัดปีกนะบ่
บอกแล้วดึงปีกมันออก ดึงปีกออกบางหนึ่งมันนักขอนดึงบินบ่ได้ ดึงออกขาหนึ่ง
อืม
มันก็บินดอกซองมันเห็ดครึ่งกันขางเดียวมันนักปิ๊บลง
ไก่พลายโตอยู่ในขอบเป็ด
โอ้ตัวนอนนะจ้าผูกของเป็ดน้ำมันกินอยู่ฮะ
นี่เป็ดเฮากับค้างอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
มันบริตอดกัน
นี่ ค้างไว้นี่เป็ดกะ
ข้างบักดีโดเลยว่า
แต่เมื่อกี้ดู
นี่คนมาแฉนี่เลย
ดีเด้อมาตรวจงานบ่
มันมาแฉง่ายๆคนหน่อยร้อย
แม่ก็เริ่มตอดลูกก็ได้ป่ะนี่
ข้าจะดึงก็ออกไปขั้นจะดึง
ขั้นสะดุ้งบ่นะ
ขั้นจะดึงสั้นอยู่นะ ไปแฉก็ออกไปไว้เลย
โอ้ยบักเกลือยเคลื่อนนะพี่น้องดู ยาวๆเนาะ อีแม่เอาปีออกมาพอดีเลยมื้อนี้
ถ้าว่าจะได้กิน
ดินได้เลย
ตับตัวสีแล้ว
คนปุ๊บ
ดีเด้อ
กูคือว่าเขามีคนไปจับตัว
กูคิดว่าแล้วว่ะ
เอาไม้
ดีเด้อ
นิ้วเตียงน่ะมาหมัดภาพอันทึง
ลองกินน้ำ
ไปจับมาให้เน่นก็เอามาให้
เลยไปเอาไม้นิ้วเตียงมาไป
มามัดขึ้น
ได้นี่เหรอ
เล่นนะนอกนะตัวมันบ่หัก
ไม่หนูเตียง
มันบ่หักเด้อ
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีป่าลูกเอาอยู่ตัวนี้
บ่ คันก็
บ่แม่นก็ได้ คันก็บ่
คันก็อันสิไปก้อนหน่อไม้มื้อนี้เลยนะ
ก็เอง ให้ชาวเสียค่ะ
แล้วก็น้องหนีก็นะ มันบอก
เอาไปตัดมือนั่นเด้อ
ตัดก็คือคนขนาดจังวะ
นั่นแซ่บจริงๆว่าอันขายข้าวงัว
นอนบ่ตื่น
ตีข้างล่างอะไรตกนะตีตรงไหนเงา
มัดไว้อีกแน่นี่มันเป็นตรงหลวง
มัดแม่กลางน่ะ
มันเข่งกว่านี้ก็บ่ได้เนาะ
รักหันที่บึงตีรักนะ
รักงาน
ทางลูก นี่ โอ้ยตัวเมื่อคืนนี่ก็แห้งตื่นเนาะ
แห้งเติบพี่น้องเอ้ยปลาซิวแม่ยาไปยามมาอีกรอบซองก็ได้หลายเติบอยู่ประมาณถ้วยหนึ่งนี่แหละ
เอาหมองเดียวค่ะ
ได้หลายเติบประมาณถ้วยหนึ่งอะ มันถ้วยใหญ่หนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยเครื่องทุกอย่าง เพื่อเลือกขี้อ่ะ บ่ได้ก็ได้
กูเลี้ยงกูเลี้ยง ให้กลางให้กลาง
โอ้บ่เอิ้นต้นอยู่แม่นบ่ใหญ่เติบ มันมาหอดผีเซยว้าหมากน่ะเพิ่นแก่เลย
เพื่อมัน
แก่ไว้เลยนะ
เอามาจับมามึงเห็นนี่
ไปมาบ่ได้
มันเดียวโพดบ่
คนมาอีกเขาจะมาจะเทิงบ่
เอามาอีกบ่ เอามาอีกจักไม้หลายเติบบ่
หลายเติบ
เอามาอีกเลยเอามาเอามาหลายๆลูก
ตอกเบิดเลยเสียตอกอีกก่อน
มีตัวหักบ่บ่มีตัวดีบ่
ตัวดีก็หลายอยู่
อยู่เตียงเก่าเลยค่ะ สูงเติบเด้ ฉีดดามไปอีก ช่วยกันทำคอกไก่ เขาเฮาเป็นได้เนาะเขา นั่นตัวหนาเทียงนี่ เออออกแน่เลยเด้ กำลังสี่ขยะแน่เลย เบิ่งปลาลุงเบิ่งก่อน ใส่รถใส่ไว้เดี๋ยวเขาปรุงเองเขา เนี่ยพี่น้องเอ้ยกำลังออกเขาเขาก็ได้กำลังส่องขยะอยู่ เอาไปไว้บ่ ต้มกบปนเสเฮ็ดบดเด้เฮ็ดบดกะแก่แล้วบ่ได้เก็บเมื่อ นี่นะ ไอ้ตอนมันเคยออก ผักหอมบ่ดาว นี่ช่องออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อขาวเฮาก็ได้หน้าเที่ยงนี่ ออกแล้ว คลองมันออกอยู่ กำลังสี่ขะยะเลยปะลุงเลย นี่ ส่องขยะเลยเขาก็ได้ แต่ว่าใบมันหลายเด้อ นี่ นั่งเริ่มออกแค่นั้นก็แม่นเบิดนี่
เอาลงสิ เอาลงสิปลูกเอง ตัดตอกอะไรขีดมาไปเอาลง
น่าน้องเนยสิถือซอย
มันเปื้อนไหน
เดี๋ยวจากอันในต้นนะเอาไปเห็ดอันไปดามมันเอาไว้พี่น้อง
หมุนออกสิ
<laughs> ไม่ได้ฉีดออกเนาะอันนั้นงานน่ะ ไม่ได้ผ่ามาฉีด งัวกับผูกย้ายไว้นี่ก่อนพี่น้องกินข้าวแล้วสีสวยๆพุ่นแหละ จังสีอันเอาลงไปเลี้ยง เบิ่งมื้อนี้ก็คือสีแดดอยู่ดอกเนาะพี่น้องเอ้ย
เบิดละพ่อ
จักโมง7 โมงปลายบ่
เนี่ยเออ 7:40ยำขั้นมาล่ะ
โอ้ยจะมีที่ขันใช่ละ
ต่อเอาไปได้ปะ
จะได้มาโตวะ
เอามาดูนี่นะ นี่เตียงนี่มาเสียบลงดูกัน
เอาตัวไหน
อันนี้เตียงนี่มาเสียบลงเทียบมันเนี่ย คนเอาไปเนาะ
ดีแล้ว มาตรวจงานมาลูก
อันไปดูลูกอีปุ่นหาไว้เลยเด้อตาเจ้าหนึ่ง
อ๋อ ปุ๋ยนะฮะเป็นแล้วตัวหนึ่ง
ลูกมันก็เป็นตัวเอง เออ
เตรียมสีแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ขอไก่บักใหญ่เพราะว่าไก่ลาย เติบ เจอครั้งแน่นอนบัด โอ้มื้อนี้น้องเนยบ่ไปหามักซีดาเนาะมื้อนี้ ไปก่อนเด้อว่าซั่น บอกเขาไปเลย เรียบร้อยพี่น้องคอกไก่เฮา นี่มาหอดนี่ แล้วแต่ว่าเอาเขามาหว่านแล้วค่ะมันรุมเข้าไปแล้วก็ค้างมันไหวบัดนี้ พอกันคลิปหนาเด้อปะลุงเด้อข้าวไก่กันเรียบร้อย สบายดี